ห้าหกปีให้หลังรู้สึกว่าฝนอุดมสมบูรณ์มาก ปีนี้รู้สึกว่าผิดปกติ ฝนไม่ค่อยตก ตกแต่ไม่สม่ำเสมอ ไม่ต่อเนื่อง แต่นาดอนรู้สึกว่าจะลำบาก เวลาเรา เวลาจะดำนาในช่วงนี้มันเป็นช่วงดำนาเลยเนี่ยเข้าพรรษามาเกือบเดือนแล้วเนี่ย ยังปักดำนายังไม่เสร็จอยู่ แต่ปีก่อนๆที่ผ่านมารู้สึกว่ามัน น้ำ ท่วมทุ่งท่วมท่าไปหมดแล้ว อันนี้น้ำห้วยลางของเราก็ยัง ไม่ครึ่งฝั่ง น้ำยังไม่ครึ่งฝั่งเลยปีนี้ แต่ถ้าพืชไร่ พืชไร่ก็ไม่ถึงกับเสียหาย พวกไร่ข้าวโพดพวกมันสำปะหลัง พืชไร่พืชสวนยังยังไม่เสียหาย แต่ปักดำเรื่องดำนารู้สึกว่ามีปัญหาปีนี้ ฟังฟังดูทางมุกดาหาร ยังไม่ได้ดำนาเนี่ย เขาให้ข่าวมาบอกยัง ดำนายังไม่เสร็จอยู่ ชาวนา ชาวนาเนี่ยถ้าไม่ได้ดำนาเนี่ยใจไม่ดีนะ ใจไม่ดี เหมือนกับข้าราชการถูกพักงานอย่างนั้นนะ แต่นักบวชของเราเนี่ย บิณฑบาตได้ฉันบ้างฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้างก็ยัง ยังพอนั้นอยู่ แต่เอาเข้าจริงๆก็ลำบากเหมือนกันนะ ยังมีนิดในครั้งพระพุทธเจ้า เมณฑกะเศรษฐี เศรษฐีในครั้งพระพุทธเจ้าของเรา เป็นเศรษฐีที่ว่าร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น เป็น ปู่ของนางวิสาขา ปู่ของนางวิสาขาแล้วก็พ่อนางวิสาขาอีก แล้วก็นางวิสาขามาแต่ง กับลูกเศรษฐีกรุงสวัสถี ก็เป็นเศรษฐีต่อกันมามาไปเรื่อยๆเมณฑกะเศรษฐีเนี่ย สมัยหนึ่ง ฟ้าฝนแล้งถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือน ว่างั้น แต่ก่อนที่จะแล้ง พวกโหร พวกโหรคือสมัยนั้นเขามีหมอโหรหมอดู หมอโหร เขาก็บอกว่าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย จะแห้งแล้งเจ็ดปีเจ็ดเดือน แต่นี่เศรษฐี ท่านก็รู้ท่านเนี่ยพอรู้หมอโหรท่านก็ไม่ประมาท เตรียมสางข้าวไว้เลยท่านทำสางข้าวมีเงินท่านเอาใส่สางข้าวทั้งหมดไป แล้วก็ฝาสางข้าวนี่ ผสมกับขี้โคลนผสมกับขี้ควายนี่นะงั้น ขยำขยำกับข้าวแล้วก็ฉาบฝาผนัง ฉาบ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 จากนั้นเอาข้าวเข้าไป คิดว่าเตรียมพร้อมเหมือนกันเถอะ เตรียมพร้อมที่จะ สู้กับความอดอยาก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พอมันที่ไหนอดไม่มีข้าวกินเขาก็หลั่งไหลมาเศรษฐีก็ แบ่งให้ข้าวให้กินให้ข้าวให้กินข้าวกินข้าวกินข้าวกินเอาไปมาข้าวหมดบัดเนี่ย เจ็ดปีแล้ว พอหมดแล้วก็กระเทาะฝาบัดเนี่ย ทุบฝาว่างั้นแต่ที่ขยำข้าวกับ ขี้โคลนขี้ดินเนี่ย ทุบทุบทุบฝาเสร็จแล้วครับ มาละเลงละลายเลยครับ มาเป็นเม็ดข้าวแล้วก็กินกันอีกว่างั้น แจกลูกน้องผลที่สุดสู้ไม่ไหว ให้ลูกน้องออกไปเนี่ย มีแต่ พ่อแม่ลูกสาวลูกชาย คนใช้ในบ้านท่านเอง ต่อมาก็ วันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายป่ะเนี่ย หมดว่างั้นเถอะ กระเทาะหมดแล้วว่างั้นเถอะ แปลว่าเป็นกรอบสุดท้าย เวลาหุงก็หุงในบ้านป่ะเนี่ย ไม่ให้มีกลิ่นมีไอออกมานะว่างั้นเถอะกลัวคนจะมาแย่งกิน พอหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อาหารก็พร้อมแล้วทีนี้พร้อมที่จะแบ่งกันกินแบ่งสรรปันส่วนกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก วันนั้น พระปัจเจกท่านก็อดเหมือนกันเด้ท่านอยู่ในป่างั้น ท่านอยู่ในถ้ำสัตบัญญคูหา ท่านก็ออกจากนิโรธสมาบัติมา ใครเราจะใส่บาตรให้กินเนาะวันนี้ท่านก็มองดูเหมือนกันว่างั้น <laughs> ท่านมองดูไปเห็นเนี่ย เศรษฐีเนี่ยกำลัง หุงข้าวสุกใหม่ๆว่างั้นเถอะ กำลังกระมุบกระมับว่างั้นเถอะกำลังซ่อนมันเพื่อจะแบ่งกันกินใน พ่อแม่ลูกว่างั้น พระปัจเจกบิณฑบาต เดินมาเหาะมาเลยว่างั้นเถอะเหาะมายืนจึกเลย ทางเมณฑกะเศรษฐีโธ่พระปัจเจกมาท่าน พอมาเอายังไง อาหารมีอยู่หม้อเดียว ที่พวกเราจะแบ่งกันพวกเราใครจะเอาบ้าง บอกโอ้ย เกิดมาทั้งทีไม่ยังไม่ได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกเลย พวกเราร่วมกันทำบุญ จากนั้นก็ ตั้งจิตอธิษฐานทุกคนว่างั้นเถอะ ขอให้อย่างไงยังไงก็ว่าในจิตอธิษฐาน จากนั้นก็พ่มพากันใส่บาตรพระปัจเจก ใส่บาตรพระปัจเจกเสร็จเรียบร้อย เมื่อพระปัจเจกก็เหาะ พระพุทธเจ้าก็ให้พรนะ พอรับพรเสร็จแล้ว เอวังโหตุเอวังโหตุ ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ พอว่าจากนั้นกับพระปัจเจกก็เหาะเลย เหาะไป ไปก็ไปฉันของท่าน พวกนี้ก็เอาละตายแล้วเราบานนี้งั้น คือผู้พ่อเนี่ยปรารถนาว่า ขอให้ ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดชาติใดอย่าให้อดให้อยากขอให้ อาหารการบริโภคเนี่ยเต็มยุ้งเต็มสาง พร้อมเงินคำทรัพย์สมบัติลักษณะอย่างนั้นนะ ทางแม่บ้านก็บอกว่าขอให้มี ข้าวน้ำปัจจัยอย่าให้อดให้อยากเหมือนอย่างที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้แจกจ่ายพืชพันธุ์ธัญญาหารให้แก่คู่คน แต่ลูกน้องเนี่ยสิเคยเป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องอย่างเก่า ลูกน้องที่เป็นคนใช้นะ คนใช้ในปรารถนายังไงขอให้อยู่กับเจ้านาย เวลาไถนาทีหนึ่งเนี่ย เออให้ได้ห้าหกคลองเหมือนกันเหมือนกับได้รถไถอย่างทุกวันนี้แล้วงั้น ทั้งที่ปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นผู้ร่ำรวยคิดไกลกว่านั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็ขอให้ข้าพเจ้าเป็นลูกน้องที่ดีของเจ้านาย เวลาไถนาขอให้ได้ทีละห้าหกคลองคือว่าไถนาแต่ละครั้งนะมันไถทีละคลองละคลองเนี่ยเหมือนกับเราไถนาโบราณนั่นนะ กว่าจะไถได้นะเหนื่อยแทบล้มแทบตาย แต่แกก็เลยคิดไม่ออกอย่างอื่นมั้งไงคิดขอให้ได้ไถนาให้ได้ห้าหกคลองเหมือนกันเถอะทีเดียวเหมือนกันเถอะ จะปรารถนาให้เป็นคนร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ไม่เอาเนี่ยทั้งที่ตั้งความปรารถนาได้ว่างั้นเถอะ ทั้งที่อานิสงส์ทานก็มีอยู่ในนั้น นี่เนี่ยแปลว่าคนรับใช้เนี่ย ดูดูแล้วไม่ไม่กว้างขวางเลย <laughs> อันนี้จะปรารถนาให้ได้ไถนาอยู่อยากให้ได้ไถนาได้ห้าหกคลอง อืมแล้วก็ขอให้เป็นลูกน้องของเศรษฐีตลอดไปอย่างนั้นเถอะโอ้แสดงว่าจงรักภักดีอย่างมากๆว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็พอ ถวายเสร็จพระปัจเจกก็ให้พรอะไรพระปัจเจกออกจากนิโรธสมาบัติเด้ แปลว่าใครปรารถนาสิ่งไหนก็ได้สมความมุ่งมั่นหวังอานิสงส์มหาศาลเลยว่างั้นเถอะ ปรารถนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินข้าว่าพระปัจเจกให้พรว่าเอวังโหตุเอวังโหตุ ขอความปรารถนาของท่านจงสำเร็จจะปรารถนาได้ทั้งหมดว่างั้นเถอะ แต่ถ้าปัจเจกให้พร อย่างนั้นแล้วว่างั้นเถอะ ทีนี้พอให้พรเสร็จแล้วก็ ตายแล้วบาดนี่ พอมันหิวเข้าหิวเข้าผู้พ่อบ้านก็เลยบอกว่าไอ้ตัวเศรษฐีเนี่ยเอ้ย ไอ้ข้าวที่มันเข้าตรงเข้าตังที่มันติดข้างหม้อไม่มีบังเด้อเฮ้ยว่าซั่นไปดูดูหน่อยหิวแล้ว ทางแม่บ้านก็ตั้งที่ตัวเองตักออกจากหม้อข้าวแล้วว่างั้นเถอะใส่บาตรพระปัจเจกแล้วมันหมดแล้วว่างั้นเถอะ แต่ว่าเมื่อ พ่อบ้านเขาบอกอย่างนั้นก็ด้วยความ เกรงอกเกรงใจด้วยความหวังดีว่างั้นเถอะว่าไอ้ไม่ไม่มีหรอกหมดแล้วก็จะว่ายังไง ก็เดินเข้าไป เฮ้ยพอไปเปิดดูเท่านั้นข้าว ที่ท่านปรารถนาว่า ขอให้ข้าวเต็มหม้อเต็มยุ้งเต็มสางอย่าให้ข้าพเจ้าอดอยากพร้อมที่จะแจกทานได้ หม้อข้าวเต็มในข้าวหมดเลยว่างั้น โอ้ข้าวเต็มอยู่ในหม้อหมดแล้วโอ้อานิสงส์ของเราทำไมเร็วขนาดนี้ว่างั้น จากนั้นก็เลยมาแจก แจกเสร็จแล้วก็ทีนี้ แจกให้ผู้คนกินไปดูยุ้งดูสางก็เต็มอีก ลูกชายก็แจกเงินว่างั้นน่ะลูกสาวลูกชายแจกเงินพ่อแม่แจกพันข้าวงั้นเถอะ ผมพากันแจกอาหาร ทั้ง ลูกจ้างที่ผู้หวังดีเนี่ย คนอื่นก็ได้หมดเราจะได้หรือเปล่า ก็เลยไปทองทดลองไถนาดูงั้นพอไถนาก็ได้หกคองจริงๆว่างั้นโอ้ เออไถนาได้หกคองว่างั้นเถอะโอ้อานิสงส์ ให้ทานกับพระปัจเจก อานิสงส์สูงส่งจริงๆว่างั้น แน่ แต่นั้นเกิดมาภพนั้นชาตินั้นก็เป็นผู้ทำบุญทำทานได้ทำพระปัจเจกเกิดมาภพนี้ชาตินี้ก็ เป็นเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ เพราะในกรุงราชคฤห์พญาปเสนกับ พญาพิมพิสารเนี่ยเป็นเครือญาติกันถ้าจะว่าไปแล้วก็พญาพิมพิสาร มาแต่งงานกับ น้องสาวของพญาปเสนว่างั้นเถอะ เป็นให้เขาเป็นน้องเขยเป็นลุงกัน พญาปเสนก็เลยไป แสดงความเคารพ บอกว่าเศรษฐีอยู่บ้าน ในเมืองหม่อมฉันไม่ค่อยมาก เศรษฐีในกรุงราชคฤห์นี่มากกว่า ขอตระกูลเศรษฐีสักตระกูลหนึ่งเถิดไปอยู่กรุงสาวัตถี พญาพิมพิสารก็โอ้ จะย้ายตระกูลเศรษฐีเนี่ยมันไม่ใช่ของย้ายง่ายๆนะเอาอย่างไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศดู ท่านก็เลยประกาศ ว่าใครอยากจะไป อยู่กรุงสาวัตถีบ้างจะอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ตระกูลเศรษฐีตระกูลไหน ก็เลยเมณฑกะเศรษฐีบอกรับว่าจะไปอยู่กรุงสาวัตถี จากนั้นก็เลยพญาปเสนกับพวกพลพรรคทั้งหลายก็เลย นำตระกูลของเศรษฐีมายกขบวนใหญ่แล้วงั้นมาอันดับแรก พอมาจากนี้ไปกรุงสาวัตถีไกลไหมบอกประมาณยี่สิบกิโลนะงั้นนะ เกิดถ้ายี่สิบกิโลหม่อมฉันจะ ตั้ง เมืองอยู่ที่นี่ เพื่อไม่ให้มันใกล้เกินไปเพื่อ การไปมาหาสู่สะดวกสบายถ้าอยู่ในเมืองมันจะแออัดเกินไป ก็เลยตั้งเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองสาเกตเหมือนกันนะ ตั้งเมืองสาเกตขึ้นมาคือเศรษฐีเมณฑกะเศรษฐีเนี่ยก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาอีกเป็นเมืองขึ้นมาอีกเมืองหนึ่ง เนี่ยนะ จากนั้นพระองค์ นางวิสาขาก็ได้แต่งงานก็เป็นพุทธอุปถากพระพุทธเจ้า เนี่ยเศรษฐี อยู่ที่หลังบ้านของท่านมีแต่รูปแพะรูปช้างรูป แกะรูปม้าเต็มไปหมด ล้วนแล้วแต่เป็นทองคำเป็นริมๆอยู่งั้นเถอะ อืม อันนี้ อันนี้สงก่อน ท่านสร้างธรรมาสน์ขึ้นมาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วสร้างนี่แหละ หลังแพะ หลังแพะหลัง ม้า หลังบัวหลังช้างว่างั้นแต่ให้เข้าเป็นบันไดขึ้นไปบนธรรมาสน์ อันนี้สงส์นั่นแหละ พอเกิดมาภพนี้ชาตินี้เกิดมาหลายภพชาติแล้ว บันไดขึ้นไปบนธรรมาสน์ของพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เกิดมาภพนี้ชาตินี้แปลว่า พวกรูปสัตว์ทั้งหลายทองคำเต็มไปหมดเกิดมาโดยบุญวาสนาบารมี อันนี้คือ ท่านพูดในตำรานะ ในครั้งพระพุทธเจ้า ท่านว่าอานิสงส์มีผู้ที่ทำบุญทำทาน อานิสงส์ มหาศาลที่เกิดในยุคนั้นสมัยนั้นถ้ามาพูดในยุคนี้สมัยนี้ก็คงจะ ไม่ค่อยเชื่อกัน แต่ว่า ในครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน เกิดมาร่ำรวย ทองคำเกิดมาบนหลังบ้านมี อันนั้นคือเป็นยุคสมัยบุญบารมีของ คนสร้างสมบารมี เป็นยุคเป็นสมัย อันนี้ก็เหมือนกันนะฟ้าฝนตกเนี่ยมาพิจารณาดูคิดดูแล้วเออ ในสมัยไหนมันก็มีนะ ฟ้าแล้งฝนแล้ง สมัยครั้งพระพุทธเจ้าของเราก็ พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองเวรัญชราจำพรรษาอยู่ที่นั่นก็โอ้โห ฟ้าแล้งฝนแล้งเหมือนกันพระ ไม่มีอาหารจะกิน พระอานนท์เป็นผู้ตำข้าวนะคิดดูพระอานนท์ตำข้าวเลี้ยงพระ ตำจนละเอียดพอนี้ กินหดแกบฝนลงไป ในยุคนั้น มีเลย ต่อไปภายภาคหน้าทำแล้งอย่างนั้นพวกเราทำยังไง เอารับพรในตอนนี้อนุโมทนาให้พร เกิดภพใดชาติใดอยากจะให้ได้พบเป็นความอดอยากนะเพราะนั้นพวกเราควรจะทำบุญทำทานเอาไว้ เกิดมาภพใดชาติใดคำว่าอดอยากอย่าให้ได้มีอย่าให้ได้เห็นอย่าให้ได้ยินว่างั้น ต้องการอะไรสิ่งไหนก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะ ถึงจะไม่มากก็ให้มีให้อยู่ได้กินอย่าให้อดให้อยาก เนี่ยนะ เวลาทำบุญทำทานปรารถนาอย่าให้อดให้อยาก สัพพะโรคาเวเนมุตโต สัพพะสันตา